สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม Sarkar Infinite นะครับเกมนี้จะเป็น Action Fighting นะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดเกมมือถือเลยก็ว่าได้นะสำหรับเกมนี้พวกระบบการต่อสู้อะไรผมทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะผมต้องอวยหน่อยนะครับผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะแต่อาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับที่เขาแบบไม่ได้ทำเป็นโหมด Story Mode อะไรแบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดู option กันก่อนนะครับ option เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างไปที่ Setting นะครับก็มีกราฟิกนะครับ ก็มือถือใครไม่ไหวนะครับลองเข้าไปเล่นก่อนนะถ้ากระตุกแนะนำเป็น low นะครับ คือมือถือบางรุ่นอ่ะ ตัวเกมไม่ได้ปรับมาแบบรองรับหรืออะไรแบบนี้นะครับสเปคดีก็กระตุกนะอันนี้เป็น cutscene ช่วงต้นนะ ว้าว <laughs> นี่ตัวเอกเรานะ ดูว่าวังอลังการเหมือนหนังอินเดียหนังแขกอะไรแบบนี้นะ ถือว่าสุดยอดนะครับโอ้ <laughs> ผมเล่นแล้วผมชอบอ่ะ มันค่อนข้างสนุกเลยนะ มาละ คือตัวเกมเราจะหันแบบพวก มุมมองแบบนี้ได้นะครับในการต่อสู้เนาะแล้วก็การต่อสู้มันไม่ได้มีอะไรแบบชกต่อยธรรมดานะมันจะมีฉาก slow motion ให้เราดูด้วยนะครับดูนะ นี่ครับผมโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นขนาดนี้เลยนะครับโอ้ โอ้โห <laughs> พี่จะเวอร์วังอะไรขนาดนี้วะ สุดๆนะ เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบค่อนข้างน่าสนใจนะคือตัวเกมมัน สะสมคะแนนไปเรื่อยๆอ่ะ มาดิคือมันไม่ได้มีแต่ท่าเตะไอ แบบนั้นนะครับมันมีแบบอื่นๆด้วยนะครับลองกดลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะ กันก็ได้นะ ดูดิ ชกหัว สุดๆอ่ะ คือมันไม่มีอะไรที่จะเวอร์วังขนาดนี้แล้วนะครับในการต่อสู้แบบแอคชั่นดูดิโอ้โห มา สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ผมไหว้พี่แล้วพี่ไม่คุยกับผมอ่ะโอ้โห สุดจัดเลยนะครับเกมนี้โอ้ ต้องเข้ากับวลีที่พูดกันตอนนี้นะครับก็มาดิครับนะ <laughs> กินครับกินครับปั่นหน่อยปั่นหน่อย <laughs> กินครับ หือ หัวซ้ายหัวขวาว้าว้าว้า ว้า ลุมอ่ะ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 ว่าไงโอ้โหเตะสปิลเลย คือตัวละครจะออกแนวพวกแขกๆหรือว่าพวกแถวอาหรับหน่อยนะครับ กิ้งครับ โชโชโช ถีบกระจุยกระจาย คือบางช่วงนะแบบมีแบบกันท่าด้วยนะหมายถึงว่าเขากำลังโชกมาแบบนี้เราเตะคงเตะขานะ โอ้โหแต่ก็โดนแบบรัวๆเหมือนกันนะครับกะจังหวะดีๆนะไม่งั้นตัวละครท่านจะตายนะครับ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้วไง ตอนนี้เราต้องแบบหาจังหวะดีๆนะครับ หัวเท่าก่อน กำจัดไปทีละตัวนะครับกิ้งหลบก่อนอ๋อนี่ครับนี่ นี่นี่เตะตัวปิวอะ ว่าไงโอ้โห นี่ครับโอ้โหดูดิ นี่ มีการคอด้วย <laughs> มันมีอะไรเวอร์กว่านี้อีกไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้สกอร์สักเท่าไหร่นะครับมี ulti มาละ เมื่อกี้มันขึ้นมานิดนึงนะครับมันเพิ่มอะไรไม่แน่ใจนะ มันขึ้นมาแล้วมันก็หายไปนะครับจริงๆหลอดใต้เลือดมันมีอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าทำตัวละครให้เก่งขึ้นหรือว่าให้มีความเร็วในการต่อสู้มากขึ้นนะครับ นี่ดูดิโอ้โห เจอช็อตนี้เข้าไปสุดๆแล้วนะ โชว์ อันนี้แบบปกตินะ มาเข้ามา ว่าไง ว่าไงไง ไง นี่ครับผมโอ้โห ดูดิ คือมีอะไรเวอร์กว่านี้อีกไหมพี่ มีอะไรเวอร์เวอร์งัดออกมาให้หมดนะ นี่ครับผม <laughs> เฮ้ยมันเจ๋งอ่ะคือระบบเกมมันสุดๆเลยนะ สนุกโคตรๆนะครับแต่จริงๆถ้าเขาทำโหมด story หรืออะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นเกมมือถือที่ ดีมากเลยนะ อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับจากที่เล่นเกมแนว fighting หลายๆเกมมานะระบบต่อสู้ไม่ได้เจ๋งขนาดนี้นะ แต่เกมเนี้ยเจ๋งอ่ะเหมือนหนังอินเดีย นี่ดูดิโอ้โห <laughs> เล่นไปขำไปอ่ะ มันเวอร์มีอะไรไม่เวอร์กว่านี้ไหม ดูดิ เข่าลอยกระเด็นนะครับท่านผู้ชม กิ้งหลบออกมาก่อนหลบออกมาก่อน เราต้องแบบเข้าเดี่ยวๆนะครับเดี๋ยวตายนะ ผมเล่นเยอะไปอ่ะโดนหวดไปหลายทีมเหมือนกันนะครับ คือมันจะเป็นการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังไม่มีโหมดอื่นๆนะตอนนี้นะครับผมไม่แน่ในอนาคตทางค่ายเกมเขาอาจจะเพิ่ม ไอ้นี่มาก็ได้นะครับระบบอื่นๆอ่ะเช่นระบบ ยังไงล่ะ เนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะครับผมอยากให้เพิ่มมากนะคือเล่นเป็นเนื้อเรื่องที่เป็น story ครับมันเป็นอะไรที่แบบเร้าใจมากมา คือตัวละครเราเริ่มสมมติว่าเลือดหมดจริงๆนะครับมันจะสามารถกดดูโฆษณาแล้วสามารถเล่นต่อได้นะครับ ก็ถือว่า ระบบฟรีๆเขาก็ยังโอเคนะแลกกับการดูโฆษณานะครับคนเยอะไปเว้ย ไม่มีอาวุธให้ผมใช้เลยเหรอพี่จะเยอะกันไปเยอะกันไปไหนเยอะกันไปไหน นี่ครับ มันเป็นระบบ boost อะไรสักอย่างหนึ่งนะต่อสู้เร็วอ่ะเนี่ยดูดิ เคลียร์เร็วๆเลยเคลียร์ครับว้าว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 โอ้โห <laughs> ยิ่งกว่าเฉินหลงอีกนะ นี่หึบุลลีก็บุลลีนะครับเจอพี่คนนี้เข้าไปหน่อย ไง ตัวละครแม่งหน้าเดียวกันเนี่ยแค่เปลี่ยนชุดนะครับ สุดจริงครับสุดจริงวิ่งเข้ามาพี่เสื้อเขียวเสื้อเขียวเอาไงพี่เสื้อเขียวพี่เสื้อเขียวจะเอาอะไรกับผม เอาเดเอา โชโชโช <laughs> มีการท้าทายด้วยนะครับท้าทายเหรอพี่ พี่จะเอาไงพี่จะเข้ามุมทำไมพี่จะเข้าไปอยู่ข้างในทำไม <laughs> ไอ้มันสนุกแบบแปลกๆอ่ะผมก็บรรยายไม่ถูกนะ แต่รู้สึกว่าสนุกมากมันเป็นแอคชั่นเหมือนเราเล่นเหมือนดูหนังอ่ะมาช่วงแรกที่เป็น cutscene เขาก็เวอร์วังอลังการอยู่แล้วนะ ดูเดี๋ยว ลุมเหรอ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  มาดิ นี่ครับผมชกมือซ้นนี่ ผมชอบช็อตนี้มากเลย คือค่ายเกมเขาใส่ใจรายละเอียดการ slow motion มากเลยนะครับ นี่ครับจับทุ่มแม่งเลย เดี๋ยวเอาได้สักประมาณ 60-70 แต้มก็พอแล้วนะครับ คือเล่น preview ตัวเกมให้ดูคือมันมีโหมดเดียวอ่ะตอนเนี้ย คือเอามันได้อย่างเดียวนะครับคนก็มาเรื่อยๆนะ มา โชว์ โชว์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 หน้าหันครับหน้าหัน โชว์ สุดๆไปเลยสุดๆไปเลยน้องจ๋า นี่ครับ ไงว่าไง ว่าไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว รู้สึกว่าการต่อสู้ผมจะเร็วขึ้นนะเวลากดไปแบบเนี้ย มาเข้ามาเร็วพลังผมยังมีอยู่ โชว์ ไงกดแล้ว โชว์โชว์รวดเร็วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเล็กเป็นโจ๊กเล็กเป็นโจ๊กเล็กเป็นโจ๊กมา เข้ามาลูกเพ่ตบหน้าหันทางนั้นน่ะ เข้ามาครับโอ้โหตัวบิดอะ <laughs> ทำโคตรเวอร์อะ เข่าลอยครับ เนี่ยชอบแบบเนี้ยเวลาแบบ ระบบมันบล็อกได้นะครับหรือว่า สามารถพลิกแพลงการต่อสู้ได้อะไรแบบเนี้ยคือถ้ามันมีเยอะนะ ไม่ใช่เกมกะโหลกกะลาเลย ดูดิ โอ้โหโอ้โหลุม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 เหรอลุมเหรอพี่ ว่าไงว่าไงจ๊ะ โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน รู้สึกเสียเปรียบนะครับเข้าไปอยู่ในวงเขาเนี่ย ใน นี่ เออหือ ยังไงอะยังไงอะยังไง เอาดิ เอา ไปครับ ผมยกให้เป็นสุดยอดเกมมือถือเลยนะครับในแนว fighting นะเฮ้ยถือว่าแจ่มเลยนะครับ นี่ครับ นี่โอ้โหเละเป็นโจ๊กเละเป็นโจ๊กเละเป็นโจ๊ก มา ว่าไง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  จัดเข้าไปครับผม กวักมือเรียกอะพี่กวักมือเรียกก็โดนไปหมัดหนึ่งนี่ครับสอยเข่าเข้าไปกวักมือเรียกใช่ไหม ว่าไงจ๊ะว่าไง นี่ครับผมโอ้โหมาอีกแล้วนี่ครับ เอาไปได้สัก100 แต้มไหมเนี่ย ชึบชึบ ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถ ตายได้กี่ครั้งนะครับผมลองตายไปครั้งหนึ่งไม่ได้ลองตายนะผมตายไปครั้งหนึ่งสามารถกดดูโฆษณาแล้วก็ฟื้นมาเล่นต่อได้นะคะแนนก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ดูดิ โชโชโช โชโช โอ้โห มากันเยอะแท้เยอะแท้ผมจะเสียชีวิตแล้วโอ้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 เอาเป็นว่าเราจบแบบสวยๆดีกว่านะครับเอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ